สวัสดีค่ะนักเรียนทุกๆคน วันนี้ครูเอไม่ได้มาคนเดียวค่ะ ครูเอมีเจ้าหุ่นกระบอกสัตว์เลี้ยงของครูเอมาด้วยอ่านักเรียนเห็นแบบนี้แล้วอาจจะอยากรู้วิธีการทำของมันแล้วใช่ไหมคะ อ่าวิธีการทำไม่ได้ยากเลยค่ะ สร้างศิลป์เติมจินตนาการกับครูเอในวันนี้นะคะ ครูเอจะพานักเรียนมาทำเจ้าหุ่นกระบอกสัตว์เลี้ยงอันนี้เลยค่ะ ถ้านักเรียนพร้อมแล้วเราไปเตรียมอุปกรณ์ให้พร้อมค่ะ และเรามาลงมือทำพร้อมๆกับครูเอได้เลยค่ะ
ค่ะ ก่อนอื่นเลยนะคะ ให้นักเรียนเตรียมกระดาษและดินสอขึ้นมา วาดเป็นหัวของสัตว์ที่นักเรียนต้องการค่ะ อาจจะเป็นสัตว์เลี้ยงที่นักเรียนอยากเลี้ยง หรือว่าจะเป็นสัตว์ที่นักเรียนชื่นชอบก็ได้ค่ะ อ่า เราเริ่มวาดลงไปเลยนะคะ เติมหน้าให้มันด้วย อ่า มีตาสองตาค่ะ ค่ะ แล้วเมื่อเราวาด หัวของมันเสร็จแล้วนะคะ อย่างที่สองที่นักเรียนจะวาดก็คือ มือของมันค่ะ หรือว่าเท้าของมันนั่นแหละค่ะ อย่างที่ถ้าเป็นสัตว์เลี้ยงมันก็จะต้องเป็นเท้าใช่ไหม อ่า ครูเอก็จะวาดเท้าของสัตว์ สองข้างค่ะ อ่า เราจะวาดลงไปสองข้างค่ะ แบบนี้เลย ค่ะ จากนั้นนะคะ เราก็จะมาระบายสีกัน ในที่นี้ครูเอวาดเป็นกระต่ายค่ะ แล้วครูก็เลือกที่จะระบายสีกระต่ายเป็นสีชมพู อ่า ครูเอก็จะทำการระบายภาพกระต่ายของครูเอค่ะ เป็นสีชมพู แต่ถ้านักเรียน เป็นสัตว์ชนิดไหน นักเรียนก็สามารถที่จะระบายได้ตามจินตนาการของนักเรียนเลยนะคะ อ่า ตอนนี้ครูเอใช้เป็นสีโปสเตอร์ค่ะ ครูเอใช้เป็นสีโปสเตอร์เพื่อที่จะให้อ่าภาพของครูนี่มันค่อนข้างที่จะสีจะสดอะค่ะ แต่ถ้านักเรียนไม่มีสีโปสเตอร์ นักเรียนสามารถใช้สีไม้ค่ะ ที่ตัวเองมีได้ไม่เป็นไรเลย เราก็จะระบายไปจนทั่ว ภาพของสัตว์ที่นักเรียนวาดเลยค่ะ ลงมือทำเลย ค่ะ เมื่อเราระบายสีเสร็จแล้วนะคะ สิ่งหนึ่งที่ครูเอจะทำโดยตลอดเลยก็คือครูเอจะตัดเส้นค่ะด้วยสีดำ อ่า ครูเอก็จะทำการตัดเส้นด้วยสีดำค่ะ ในรูปภาพสัตว์ของครูเอนะคะ ค่ะ และนี่ก็เสร็จไปแล้วนะคะสำหรับ อ่า รูปสัตว์ที่ครูเอได้ทำไว้ ต่อไปค่ะ จะถึงการทำตัวของมันก็คือเราจะใช้แก้วนะคะ ในที่นี้ครูเอใช้เป็นแก้วกระดาษสี อ่า ที่เราเอาไว้ใส่กาแฟอะค่ะ ใช่ ครูเอก็จะทำการระบาย ระบายในส่วนของตรงนี้จะเป็นส่วนตัวของมันนะคะ ครูเอก็วาด อ่า บริเวณหน้าท้องนิดนึง เป็นสี อ่า เป็นสีเหลืองผสมสีขาวจะได้ออกสีไข่ๆนิดนึงอะนะคะ เป็นสีเหลืองอ่อนค่ะ ครูเอก็จะทำการระบายค่ะ ตัวกระต่ายของครูเอเมื่อตะกี้นี้ครูเอระบายเป็นสีชมพูใช่ไหมอ่าในส่วนตัวค่ะ ครูเอก็จะระบายเป็นสีชมพูที่ แก้วกระดาษของครูเอเหมือนกัน ถ้าอย่างนักเรียนวาดเป็นรูป หมีอ่าส่วนตัวของมันก็อาจจะเป็นสีน้ำตาลอ่าหรือเราจะวาดรูปเสือ อ่าก็อาจจะเป็นสี เหลืองหรือสีส้มค่ะ แต่ว่าจะเป็นสีใดๆก็ได้ ใครจะมีจินตนาการที่ แตกต่างออกไปครูเอก็ไม่ว่า เราอาจจะ วาดเป็นรูป ม้าแต่ระบายเป็นสีรุ้งก็ได้อ่าอันนี้แล้วแต่จินตนาการของนักเรียนค่ะ ไม่ผิดเลย ค่ะ ต่อไปเราพักตัวไว้ก่อนค่ะ เรานำไปตากให้แห้งค่ะ แล้วเรามาดูในส่วนที่เราระบายสัตว์ไว้ก่อนนะคะ ต่อจากนี้ไปจะเป็นการตัดค่ะ เราจะเอา สัตว์ที่เราวาดไปนะคะ มาทำการตัดค่ะ อันนี้จะต้องใช้กรรไกรนะคะ ในการตัด อันนี้ก็นักเรียนก็ทำใกล้ๆผู้ปกครองนะ ให้อยู่ในการดูแลของผู้ปกครองค่ะ เพราะว่า มันอาจจะเกิดอันตรายได้ เพราะฉะนั้นเราก็ให้ผู้ปกครองช่วยตัดก็ได้นะคะ สำหรับเด็กเล็กๆ ค่ะ จากนั้นนะคะให้นักเรียนนำหลอดขึ้นมาสามหลอดค่ะ แล้วก็เรียงกันค่ะในลักษณะแบบนี้เลย จากนั้นใช้เทปใสค่ะ เอามาแปะหลอดของเรานะคะ เพื่อให้มันติดกัน แต่ว่าบริเวณที่เราใช้เทปใสแปะค่ะ คือจะอยู่ด้านบนเหนือตรงรอยพับของหลอดนะคะ ค่ะ ตอนนี้เราก็ได้ส่วนประกอบครบแล้วนะคะ ทั้งตัวทั้งหัวและทั้งแขนขาเมื่อกี้นี้ค่ะ ต่อไปนะคะ เราจะนำแก้วกระดาษอะค่ะ ที่เราระบายสีไว้ในส่วนของตัวค่ะ มาเจาะรูค่ะ เจาะรูที่หนึ่งก็คือตรงบริเวณด้านล่างของแก้วนะคะ ครูเอใช้คัตเตอร์เจาะหน่อยนึง แล้วก็จะใช้ดินสอทิ่มๆเอาค่ะ แล้วส่วนที่สองก็คือบริเวณด้านข้างแก้วค่ะ อ่า นี่คือจุดที่สองค่ะ และจุดที่สามก็คือตรงข้ามกับข้างแก้วเมื่อกี้นะคะ นักเรียนก็ต้องเล็งให้ดีนิดนึงให้มันพยายามเท่ากันนะคะ เจาะตามครูเอเลยค่ะ อ่า ครูเอก็จะใช้ดินสอนะคะ นั่นลง อ่า กดลงไปค่ะ เพื่อให้รูของที่เจาะมันกว้างขึ้นค่ะ จากนั้นก็จะใส่หลอดลงไป โดยหลอดที่หนึ่งก็ใส่รูที่หนึ่ง หลอดที่สองก็ใส่ไปรูที่สอง หลอดที่สามก็ใส่รูที่สามค่ะ ให้มันได้เป็นลักษณะแบบนี้เลยค่ะ อ่า เป็นแบบนี้เลยค่ะ เมื่อได้แบบนี้แล้วนะคะ เราก็จะนำส่วนหัวค่ะที่เราวาดไว้มาแปะด้วยเทปกาวค่ะ บริเวณด้านบนของหลอดเมื่อกี้เลยค่ะ เป็นแบบนี้เลย แล้วส่วนด้านข้าง อ่า ครูเอว่าแขนมันยาวไป ครูเอก็ตัดได้ แต่ถ้านักเรียนจะไม่ตัดก็ไม่เป็นไรนะคะ แต่ครูเอว่ามันยาวไป ครูเอก็เลยตัดค่ะ แล้วเราก็จะนำเจ้าขาเนี่ยค่ะ ของกระต่ายนะคะ ทั้งสองข้างอะค่ะ มาแปะด้วยเทปกาวเหมือนกันเลย อ่า ทำแบบนี้ไปทั้งสองข้างเลยนะคะใช่แล้ว แล้วก็เสร็จแล้วนะคะ อ่า หุ่นกระป๋องสัตว์เลี้ยงของครูเอค่ะ วิธีการเล่นเราก็เอามาดึงดึงด้านล่างค่ะ แล้วก็นักเรียนอาจจะทำเป็นรูปสัตว์อื่นๆก็ได้ อันนี้ก็ของครูเอก็มีสัตว์หลายตัวมากมายเลย เป็นแบบนี้เลยค่ะ
ค่ะ ก็จบกันไปแล้วนะคะสำหรับคลิปการทำเจ้าหุ่นกระบอกสัตว์เลี้ยง สัตว์เลี้ยงของนักเรียนเป็นตัวอะไรอย่าลืมเอามาโชว์กันได้นะคะสำหรับวันนี้บ๊ายบายค่ะ
อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆของพวกเรานะคะ